ก็ตัดสินใจแบบลุกขึ้นมาพอเห็นว่ามันไม่มีอะไรตรงนั้นแหละ จะบอกว่าขนลุกหรือว่าเริ่มกลัวอันนี้ก็พูดได้เพราะว่าถ้าเป็นเพื่อน มันไม่น่ามาถึงห้องเราได้
อืมอืมอืม
แต่จะเป็นอะไรล่ะ เราก็ไม่รู้เลยว่าที่โกดังนั่นน่ะมันมีอะไรยังไงหรือเปล่า
อืม
ก็ได้แต่เก็บความรู้สึกไว้แล้วก็ลุกขึ้นมาสวดมนต์ตอนเช้าก็กำลังจะนั่งรถไปทำงานมีโทรศัพท์เข้ามาพี่ชาติโทรมาบอกว่า กลับไปที่โกดังเดี๋ยวนี้ไฟล์ภาพในโกดังอ่ะล้มหมดเลย
ฮะไอ้ที่ล่าสุดไปถ่ายนะ
ใช่ทั้งทั้งที่เราถ่ายแล้วแล้วก็เราเก็บเป็นไฟล์อ่ะตอนนั้น save ลงไปในไฟล์แล้วก็ส่งภาพดิบไปด้วยพี่ก็บอกว่าภาพทุกภาพข้างในโกดังล้มหมดเลยยี่สิบกว่าภาพเป็นอย่างนั้นหมด
อ๋อ
ตอนนั้นทำอะไรไม่ได้เพราะว่าจะต้องเสนอลูกค้าตอนประมาณช่วงบ่าย ของวันรุ่งขึ้นแล้ว เราก็เลยต้องนั่งรถไปแล้วก็คุยโทรศัพท์เหมือนเดิม
อืม
ตอนนี้เนื่องจากว่าไปหลายๆรอบอ่ะพี่เสกเองก็เข้าใจแล้วว่าเออ แกก็ถามมาคำหนึ่งว่า ได้จุดธูปหรือเปล่าตอนตอนเข้าไปถ่าย
อืม
ด้วยความเลยอ่ะไม่ได้ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ก็บอกไม่ได้จุด สุดท้ายก็เลยไปเซตเดิม
อ่า
สามคน แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าไอ้เจ้าต้อมอ่ะไม่เข้าละ ก็ไปคุยทำธุระอะไรกับพี่เสกต่อเพราะว่าพี่ชายเขามอบหมายงานกลายเป็นสองคนก็คือผมกับไอ้ฟิลเข้าไป
อืม
ขณะที่ถ่ายไอ้ฟิลมันก็ไปอีกสุดหนึ่งแต่ตอนนี้ เข้าไปในโกดังปุ๊บ มันกลับเลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือไปทางส่วนที่มันมีผ้าคลุม
อืม
แล้วพอได้มองไปกลายเป็นว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มันมีสิ่งสิ่งหนึ่ง ไม่ได้ถูกคลุมผ้าอยู่ มองไปตอนนั้นน่ะเห็นได้ทันทีว่ามันคือธรรมะธรรมะที่พระเอาไว้ใช้เทศกันชาติอะไรประมาณนั้นนะครับที่มีแบบหลังคาแบบโบราณใช่ครับที่เป็นแบบทรงอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อ สีแดง อ่า
ผมก็เฮ้ย เขาเขาลืมปิดหรือว่าอะไรหรือเปล่ากำลังจะเดินออกไป จังหวะที่กำลังจะเดินออกไปจากสตูเพื่อจะไปบอกพี่เสกหรือคนงานให้มาช่วยปิดอ่ะเพราะว่าเราก็กลัวเดี๋ยวของจะเสียหายอ่ะ กำลังจะเปิดประตูโกดังออกไป เสียงมาอีกแล้วแล้วพอหันเข้าไปคือไอ้ฟิลนั่งอยู่บนธรรมาสน์
ขึ้นไปนั่งอยู่บนธรรมาสน์
ใช่ครับพี่ป๋องมันทำท่าอยู่อย่างเงี้ยเหมือนพระอ่ะเฮ้ยบอกมึงขึ้นไปทำไมของเก่าถ้าพังขึ้นมาไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนไปใช้เขาอ่ะตอนนั้นอ่ะไม่รู้จริงๆอ่ะก็เลยเดินไปบอกพี่เสกขอธูปได้ไหมครับแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยของพอดีว่ามันร่วงออกมาน่าจะแบบว่าผ้าใบร่วงอ่ะเดี๋ยวช่วยไปเก็บหน่อยได้ไหม
อ๋อ
พอเข้าไป ก็เห็นว่าไอ้ฟิลอ่ะ ถ่ายรูปเหมือนเดิมแล้วก็เอาไอ้ตัวแก้วน้ำครับใส่ทรายแล้วก็ตั้งไว้แล้วก็จุดธูปพอพี่เสกเขาเห็นว่าเออโอเคเหตุการณ์สงบอะไรสงบอ่ะแกก็เดินออกไปตัวตัวเองก็เริ่มไปทำงานต่อกำลังจะกดชัตเตอร์ถ่าย